วันนี้ก็โชคดีนะครับว่าสินค้าเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าแยกกันนะครับ
เข้าบ้านเขาแล้วเนี่ย
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะคะขณะนี้นะคะท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ท่านได้ลงมาตรวจเยี่ยมพื้นที่นะคะเกี่ยวกับสถาน
ถึงไหนแล้วกระสอบทรายอยู่ไหนอยู่พระรามสี่ แล้วเลยบ้านนะ ยาวประมาณกิโลนะ ตัวตับเข้าเดี๋ยวน้ำมันกระชอกเข้าบ้านเขา
ติดอยู่แล้วครับติดอยู่แล้วครับ
ขอขอห้าม จะรอจะรอ จราจร รถไม่ให้เข้าเลยนะเดี๋ยวน้ำกระชอกเข้าบ้านเขา ปกติมันไม่เคยเลยคราวนี้เขาเขากระสอบทรายริมเขื่อนออกเดี๋ยวกำลังจะไปสูบออกให้เลยนะ ชาวบ้านริมน้ำเขาแกะกระสอบทรายออกเดี๋ยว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 จัดการให้
การรายงานระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
ถนนราชบูรณะ
ที่บางปูบวกสองสองหนึ่งห้า เซนติเมตร ที่บางนาบวกสองสาม พระรามสามจากซอยเมื่อกี้จากซอยหกสิบมาเป็นต้นมาเนี่ย
เออคุณโยช่ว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 ยบรรยายหน่อยเหรอ
เอ่อพระรามสามจากซอยหกสิบมาจนถึงแยกข้างหน้าแยกเอ่อแยก
ไอ้ลงแบบน้ำเสียช่องนนทรี
เอ่อลงบ่อน้ำเสียช่องนนทรีเนี่ย กี่เมตรได้เนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
เออแทนระวังด้วยข้างขวาระวังนะแทนระวังข้างขวานำมอเตอร์ไซค์มันไอ้นี่
ระวังโทรศัพท์ร่วงนะ
เออ
แถบแถบนี้ก็ ริมขอบฟุตบาท